สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับแนะนำ ขลุ่ย รากพยูงทองนะครับคีย์ C นะครับเป็นขลุ่ยรากไม้พยูงสวยๆพยูงทองนะครับพยูงทองเลี่ยมทองเหลืองน้ำมันนะครับคีย์ C นะครับ นี่ครับ ลายสวยนะครับ ดูใกล้ๆนี่จะสวยมากเพราะว่ากล้องของผมก็ เป็นมือถือราคาถูกนะครับ เราฟังเสียงกันเลยนะครับโน้ตพื้นฐานครับ เป็นขลุ่ยลมกลางนะครับกลางไม่ไปทางเบาไม่ไปทางหนักนะครับกลางๆนะครับเสียงสูงนะครับ เสียงคู่ควงนะครับ6คู่เหมือนระบบเพียงอนะครับ นะครับ โด จับได้3จุด นะครับฟาชาร์ปก็เมื่อกี้เสียงคู่ควงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ฟาชาร์ปก็เป่าแรงนิดนึง นะครับก็จะเป็นฟาชาร์ปนะครับแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ลาแฟต หรือซอนชาร์ป ทีแฟต โดชาร์ปเมื่อกี้ตำแหน่งนี้มันเป็นโดนะครับเพราะนั้นโดชาร์ปจะจับแบบเดิมไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ หรือรูนิ้วค้ำรูเดียว ก็เป็นโดชาร์ปแค่ย้ายตำแหน่งนะครับแต่ว่าในระบบเสียงเดิม เราเป่าอย่างนี้ครับเราเป่าอย่างนี้มันก็เป็น ยังเป็นโดชาร์ป เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นคีย์ C นะครับระบบเดิม เห็นไหมครับ นะครับ มันก็เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ เสียงเดียวกันในระบบนี้ นะครับก็ลองฟังเสียง เพลงนะครับเป่าเพลงนิดนึงพอเป็นตัวอย่างนะครับให้ได้ฟังเสียงสดกันนะครับเสียงโน้ตแล้วก็เสียงเพลงนิดหน่อยนะครับ นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเป็นระบบ จริงๆมันคือขลุ่ย เมื่อก่อนเป็นขลุ่ยเพียงอนะครับก็เขาก็ปรับปรุงมานี่มันเป็นขลุ่ยสูตร นานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งทำกันขึ้นมานะครับการทำขลุ่ยเป็นเสียงคู่ควงไทยได้แต่เป็นเสียงสากลเนี่ย ยากพอสมควรนะครับไม่ได้มีทั่วไปถ้าไม่เชื่อผมนะครับก็ลองเอาขลุ่ยคีย์สากลทั่วไปมาทำ เสียงคู่ควงไทยอย่างนี้ ต้องเป็นเสียงเดียวกันด้วยต้องตรงหรือใกล้เคียงที่สุดนะครับ เนี่ยครับครบตามระบบนิ้วไทยแล้วก็ ขลุ่ยเพียงอจริงๆอันนี้มันก็เป็นโดอยู่แล้วนะครับ ขลุ่ยเพียงอเดี๋ยวผมให้ดูขลุ่ยเพียงอขลุ่ยเพียงอผมก็มีอยู่นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นเพียงอแต่มันเป็นเพียงอมันจะไปใกล้เคียงกับ B flat นะครับ เนี่ยมันตรงกันอยู่แล้ว เนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่หรอกมันเป็นระบบไทยเดิมอยู่แล้วนะครับระบบของไทยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ขลุ่ย รากพยูงทองนะครับคีย์ C จาก1ขลุ่ยบรรเลงครับสวัสดีครับ